จังหวัดชัยนาทขอเสนอพระราชกรณียกิจและโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในพื้นที่จังหวัดชัยนาทเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินณวัดพระบรมธาตุวรวิหารตำบลชัยนาทอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทโดยมีพระชัยนาทมุนีนวมรับเสด็จเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินมาทรงสักการะหลวงพ่อธรรมจักรณวัดธรรมมูลวรวิหารตำบลธรรมมูลอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินมาศาลากลางจังหวัดชัยนาทอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงลงพระปรมาภิไธยบนแผ่นศิลาจารึกเขื่อนเจ้าพระยาในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อนเจ้าพระยาเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อย พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปวัดเนินทานตำบลเสือโฮกอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม โครงการพัฒนาการปรับปรุงบำรุงดินสำหรับการทำนาบ้านเด่นใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชัยนาทหน่วยงานที่รับผิดชอบมูลนิธิชัยพัฒนา ความเป็นมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานที่ดินซึ่งน้อมเกล้าถวายโดยนางพันนีธรรมวิจิตรเดชมีเนื้อที่ สามสิบ ไร่ เจ็ดสิบสอง ตารางวาตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลเด่นใหญ่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทให้มูลนิธิชัยพัฒนาเป็นแปลงสาธิตการปรับปรุงบำรุงดินสำหรับทำนาให้ได้ผลผลิตสูงเพื่อเป็นตัวอย่างให้แก่เกษตรกรในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงเข้ามาศึกษาดูงานและนำไปประยุกต์กับการประกอบอาชีพของตนเองต่อไป โครงการศูนย์สาธิตการเกษตรแบบผสมผสานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หน่วยงานรับผิดชอบ มูลนิธิชัยพัฒนา ความเป็นมา นายสุประชัยพดุงเจริญ อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด ซอยหัสดินเสรี ถนนสุทธิสารวินิจฉัย เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร น้อมเกล้าถวายที่ดินเลขที่ หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง ระหว่าง สี่เก้าสามแปด แปดหกห้าสี่ แปดแปดห้าสี่ เนื้อที่ สี่สิบเอ็ด ไร่ สาม งาน ยี่สิบ ตารางวา ตั้งอยู่ที่บ้านหนองยาง หมู่ที่สอง ตำบลสุขเดือนห้า อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท และต่อมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระราชานุมัติ ให้รับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินดังกล่าว และพัฒนาที่ดินเป็นศูนย์สาธิตการเกษตรแบบผสมผสาน โดยใช้หลักการแนวคิดทฤษฎีใหม่ เพื่อเป็นสถานที่สาธิตการเกษตรแบบผสมผสาน ด้านพืช การเลี้ยงสัตว์ และการประมง เพื่อเป็นต้นแบบหรือดัดแปลงให้เหมาะสมในการนำไปใช้ในพื้นที่ของเกษตรกรได้ และเป็นแหล่งผลิตผลผลิตทางด้านการเกษตร รวมทั้งดำเนินกิจกรรมที่ก่อให้เกิดรายได้ ภายใต้กรอบการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริ เพื่อให้เกษตรกรนำไปเป็นตัวอย่างในการประกอบอาชีพ โครงการศูนย์เรียนรู้การเกษตรแบบพึ่งพาตนเอง บ้านเนินขาม ตามแนวพระราชดำริ หน่วยงานรับผิดชอบ เทศบาลตำบลเนินขาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานที่ดินให้จังหวัดชัยนาท ใช้ประโยชน์เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และแปลงสาธิตการเกษตรปลอดสารพิษ เพื่อบริการชุมชน ตามที่พันโทหญิงศิริณัฐ อินทรสุวรรณ บ้านเลขที่ แปดสิบทับห้าสิบหก อาคารสงเคราะห์กองทัพบก ถนนทหาร แขวงถนนนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ได้ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสเข้าเฝ้า น้อมเกล้าถวายที่ดิน ตั้งอยู่ที่บ้านหนองระกำ หมู่ที่หก ตำบลเนินขาม อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท เนื้อที่ หก ไร่ สอง งาน สี่สิบหก ตารางวา คณะทำงานประสานงาน และติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดชัยนาท ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธาน ได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พิจารณาปรับเปลี่ยนกิจกรรมโครงการ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจชุมชน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เนื่องจากสภาพพื้นที่ไม่เหมาะสมที่จะจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เนื่องจากอยู่ห่างไกลจากชุมชน และสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเป็นเจ้าภาพหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาจัดกิจกรรมที่เหมาะสม และสอดคล้องกับสภาพพื้นที่ และได้เสนอปรับกิจกรรมเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชน และเปลี่ยนชื่อโครงการเป็น โครงการศูนย์เรียนรู้การเกษตรแบบพึ่งพาตนเอง บ้านเนินขาม ตามแนวพระราชดำริ พร้อมทั้งขอรับการสนับสนุนงบประมาณดำเนินงานตามแผนงานโครงการเพื่อสร้างแหล่งสาธิตเกษตรปลอดสารพิษจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแก้มลิงท่าฉนวนพร้อมระบบระบายน้ำตำบลท่าฉนวนอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ความเป็นมา ด้วยนายพิมานนิ่มเมืองผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าบ้านสะพานหินราษฎรหมู่ที่สี่บ้านหลั่นและหมู่ที่ห้าบ้านหัวยางพร้อมด้วยพระภิกษุวัดโพนิมิตรตำบลท่าฉนวนอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ได้รับปัญหาเดือดร้อนจากปัญหาอุทกภัยที่มีผลกระทบต่อพื้นที่บ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรเป็นประจำทุกปี ประกอบกับเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดอุทกภัยใหญ่ในพื้นที่จังหวัดชัยนาททำให้มีน้ำขังในพื้นที่ระยะเวลายาวนานถึงหกเดือนราษฎรได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.ได้มีหนังสือที่กร ศูนย์ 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 สอง ทับ หนึ่ง สอง ศูนย์ ลงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงกรมชลประทานให้พิจารณาความเหมาะสมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อมาได้รับอนุมัติงบประมาณให้ดำเนินการก่อสร้าง